เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
เฮ้ย ฟังทางนี้ครับพี่น้อง อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน ถ้าคุณคิดว่าชายแดนมันเงียบสงบ คุณกำลังคิดผิด วันนี้ผมจะพาไปดูความแสบของเพื่อนบ้าน ที่เล่นบทพระเอกในเวทีโลก แต่โชว์บทโจรหน้าแนวรบ ยึดที่สูง ใช้โดรนหย่อนระเบิดใส่หัวเรา แอบดักฟังวิทยุ เอฟ สิบหก แล้ววิ่งหนีหางจุกตูด เรื่องราวมันเดือดกว่าในหนัง สงครามยุคใหม่ มันไม่ใช่แค่ยิงกันปังปังแต่มันคือเหลี่ยมเฉือนเหลี่ยม ที่ใครเผลอคือตาย ทหารไทยเราต้องเจออะไร แล้วไอ้เนิน หกหกเจ็ด นรกแตกนั่นมันสำคัญยังไง วันนี้มาไขความจริงแบบไม่ต้องเกรงใจใคร ลากเก้าอี้มานั่งแล้วฟังให้ดี เหลี่ยมจัดบนเนิน หกหกเจ็ด และยุทธการหมาลอบกัด เอาแล้วครับท่านผู้ชม มาเริ่มกันที่จุดเดือดจุดแรกที่ทำเอาเลือดขึ้นหน้า จากข้อมูลสายข่าววงในที่ส่งตรงมาจากแนวหน้า บอกเลยว่าสถานการณ์ที่ปราสาทตาควาย และอานม้านี่ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ไม่ใช่การซ้อมรบยิงปืนแก๊ปงานวัด แต่มันคือของจริง ประเด็นคืออะไรรู้ไหมครับ คือความเหลี่ยมของฝั่งนู้นครับคุณผู้ชม แหม พูดแล้วมันขึ้น คือภูมิประเทศเนี่ยต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งก่อนว่า ธรรมชาติมันเข้าข้างฝั่งเขมรเขา ตรงที่เขามีเนิน หกหกเจ็ด จำเลขนี้ไว้ให้ดีนะ หกหกเจ็ด มันคือจุดยุทธศาสตร์ที่ใครคุมได้คือคุมเกม เนินนี้มันสูงกว่าเราครับ พอเขายึดได้ปุ๊บ เขาก็เหมือนนั่งอยู่บนชั้นสอง แล้วมองลงมาเห็นเราเดินทงๆอยู่ชั้นล่าง จะทำอะไรนะเหรอ หวานหมูสิครับ เขาอยู่ในที่สูงข่ม เขาเห็นทุกการเคลื่อนไหวของเรา จะยิงกด จะส่อง sniper หรือจะนั่งจิบกาแฟมองเราวิ่งหลบกระสุน เขาก็ทำได้สบายใจเฉิบ นี่แหละความเสียเปรียบทางภูมิศาสตร์ที่ทำให้ทหารไทยเราต้องเหนื่อยกว่าปกติหลายเท่า แล้วที่แสบคืออะไร คือตอนท้ายๆของการปะทะรอบก่อน ข่าวบอกว่าทางฝั่งเขมรเขาฉวยโอกาสยึดพื้นที่อานม้าไปได้ แหมทำเป็นเก่งตอนใกล้จะหมดเวลา เหมือนนักบอลยิงประตูตอนทดเจ็บแล้ววิ่งดีใจรอบสนามนั่นแหละ พอเขายึดตรงนี้ได้ มันก็กลายเป็นหอกข้างแคร่ทิ่มแทงเราทันที เพราะถ้ามีปะทะรอบสองเมื่อไหร่ จุดนี้แหละจะเป็นจุดตาย พี่แกเล่นขนของ ขนคน ถมกันเข้าไปที่ปราสาทตาควายแบบไม่ยั้ง กะว่ารอบนี้ถ้าไทยจะเอาคืน ต้องเจ็บหนัก แหม ช่างกล้านะพ่อคุณ คิดว่าถมคนมาเยอะๆแล้วจะชนะเหรอ สมัยนี้เขารบกันด้วยสมอง ไม่ใช่ เอ อาร์ ก็เอาคนมาวิ่งชนกระสุน แต่ที่น่าเจ็บใจและต้องด่าให้ได้สติ คือวิธีการรบครับ ในคลิปเสียงหลุดมาชัดเจนเลยว่า เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วนะ พัฒนาในทางโกงๆอะสิ เขาไม่ได้แค่วิ่งยิงปังๆแบบสมัยก่อนแล้ว เขามีโดรนครับพี่น้อง แต่ไม่ใช่โดรนถ่ายรูปสวยๆนะ มันคือโดรนหยอดอาวุธ บินเงียบๆมาเหนือหัว แล้วทิ้งระเบิดตูมลงมาใส่ทหารเรา คิดดูสิครับ ทหารเรานั่งเฝ้าระวังอยู่ดีๆ ไอ้นกเหล็กเวนี่ บินมาหย่อนของขวัญมรณะใส่ นี่มันวิธีกองโจรชัดๆ ไหนบอกเป็นกองทัพมาตรฐาน ไหนใช้วิธีลอบกัดแบบนี้แหละครับ แหม เก่งจริงก็ลงมาวัดกันตัวต่อตัวสิโว้ย มาบินหย่อนของแล้วนี่ มันลูกผู้ชายตรงไหนถามตริง สรุปใน part แรกนี้ให้เห็นภาพคือ เรากำลังเสียเปรียบเรื่องพื้นที่เนิน หกหกเจ็ด และต้องเจอกับศัตรูที่เล่นสกปรก ใช้เทคโนโลยีราคาถูกแต่หวังผลรุนแรง ทหารไทยเราต้องใช้ความอดทน ขั้นสุดยอดในการรักษาฐานที่มั่นที่เหลืออยู่ ไม่ให้เสียไปมากกว่านี้ บอกเลยว่างานนี้หินแต่ทหารไทยใจเพชรครับผม เดี๋ยว part หน้ามาดูเรื่องเจ้าเวหาของเราบ้าง ว่าจะจัดการพวกนี้ยังไง
น่านฟ้ามหาประลัยกับดักฟังระดับโลก โลกที่ สาม มาต่อกันให้ไว พอคุยเรื่องพื้นดินที่มันเสียเปรียบไปแล้ว หลายคนคงถามว่า อ้าว แล้วกองทัพอากาศเราไปไหน เอฟ สิบหก เรามีไว้จอดโชว์วันเด็กเหรอ ใจเย็นๆครับพี่น้อง ของแรงน่ะมี แต่การจะใช้มันต้องมีชั้นเชิง ฟังนะ ข้อมูลลับบอกว่า ถ้ามีการปะทะรอบสองทางฝั่งเขมรเขามั่นใจมากว่า เราจะเอาปราสาทตาควายคืนแน่ๆ เขาเลยเตรียมการรับมือไว้แบบ จะเรียกว่าฉลาดหรือขี้ขลาดดีล่ะ เอาเป็นว่ารู้มากก็แล้วกัน เขารู้กิตติศัพท์ของ เอฟ สิบหก และ Gripen ของเราดีครับ ว่าถ้าขึ้นบินเมื่อไหร่ หัวพวกมันกระจุยแน่ แต่ประเด็นมันอยู่ที่การข่าวครับท่านผู้ชม เชื่อไหมว่าพวกนี้มันไม่ได้นั่งบื้อๆนะ มันมีการดักฟังวิทยุเรา เฮ้ย นี่มันสายลับจับบ้านเล็กหรือเปล่าเนี่ย ทุกครั้งที่เครื่องบินรบเราจะขึ้นหรือมีการเตรียมการโจมตีทางอากาศ ฝั่งนู้นมันรู้ตัวก่อน มันรู้ได้ไง ก็มันดักสัญญาณไงครับ พอรู้ปุ๊บ สิ่งที่พวกมันทำคืออะไร วิ่งสู้ฝัดเหรอ เปล่าครับ วิ่งหนีครับ ฮ่าฮ่าฮ่าข้อมูลบอกชัดเลยว่า พอรู้ว่าเครื่องบินไทยมา มันสั่งถอยร่นออกมา หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรทันที ทิ้งพื้นที่เป้าหมายให้ว่างเปล่า พอเราบินไปถึง อ้าว เงียบกริบ ไม่เหลือแมวสักตัว แล้วเราจะบอมใครล่ะครับ บอมป่าบอมเขาให้เปลืองลูกยาวทำไม นี่แหละครับ ความหัวหมอของมัน รู้ว่าสู้ไม่ได้ก็หนีไปตั้งหลัก พอกลับไปมันก็ค่อยโผล่หัวออกมาใหม่ เหมือนแมลงสาบที่ตีไม่ตายสักที แถมพวกนี้ยังมีลูกเล่นในการป้องกันตัวด้วยนะ ไม่ใช่แค่หนีอย่างเดียว ตัวปราสาทตาควายเองก็เป็นเกราะกำบังชั้นดี แถมยังมีเนิน สามร้อยห้าสิบ ที่พวกมันไปขุดรูอยู่ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ขุดรู ขุดอุโมงค์หลบภัยกันเหมือนหนูเลยครับพี่น้อง พอระเบิดลงปุ๊บ มุดรูหายวับ พอเสียงเงียบปุ๊บ โผล่หัวมาแลบลิ้นปลิ้นตาใส่เรา โอ้ย มันน่าเอาน้ำร้อนกรอกรูจริง ๆ และที่แสบไปกว่านั้น ทางฝั่งเราเองก็ต้องระวังตัวจะเพราะการใช้กำลังทางอากาศในพื้นที่แบบนี้ มันเสี่ยงมากที่จะยิงพวกเดียวกัน หรือ friendly fire เพราะแนวรบมันประชิดกันมาก หายใจรดต้นคอกันเลยทีเดียว ขืนบอมพลาดไปโดนทหารไทยด้วยกันเองนี่ เรื่องใหญ่ระดับชาติครับ ดังนั้นนักบินเราต้องแม่นยำดุจจับวาง แล้วต้องประสานงานกับภาคพื้นดินแบบวินาทีต่อวินาที ทั้งฝั่งไทยเราเองก็เลยต้องมีกลยุทธ์ซ้อนกลครับ อันนี้เด็ด ในเมื่อรู้ว่ามันชอบแอบฟังใช่ไหม ได้ งั้นเราปล่อยข่าวลวงแม่งเลย แกล้งวิทยุคุยกันว่าจะถล่มตรงนั้นตรงนี้ ให้พวกมันตื่นตูมเล่น วิ่งหนีกันฝุ่นตลบ แล้วเราค่อยสอยจังหวะที่มันเผลอ นี่คือสงครามจิตวิทยาครับพี่น้อง ใครนิ่งกว่า ใครเก๋ากว่า คนนั้นชนะ แต่ก็นั่นแหละครับ มันคือความกดดันของทหารหน้างาน ที่ต้องสู้กับศัตรูที่ทั้งหน้าด้านและหูไวแบบนี้ part ต่อไป เดี๋ยวผมจะพาไปดูสถานการณ์ที่จ่อคอหอยกว่าเดิม เมื่อรถถังเริ่มขยับ และเส้นตายสี่โมงเย็นที่ทุกคนต้องลุ้นระทึก
รถถังจ่อหน้าบ้านกับกฎเหล็กสี่โมงเย็น เข้าสู่ช่วงเดือดจัดประหลัดบอก part นี้ขอพูดถึงความกร่างของเพื่อนบ้านที่ชักจะกำแหงขึ้นทุกวัน จากข้อมูลล่าสุดมีการรายงานว่าฝั่งนู้นไม่ได้มีแค่ปืนแก๊ปหรือโดรนกระป๋องแล้วนะครับ มันเอารถถังออกมาวิ่งโชว์แล้วครับพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่จะมารบหรือจะมาโชว์พาเหรด ขับรถถังวิ่งขู่ไปมา หวังจะข่มขวัญทหารไทยเรา คิดว่าเห็นรถถังแล้วเราจะกลัวจนฉี่ราดเหรอ ฝันไปเถอะ ทหารไทยเราเห็นแล้วก็ได้แต่ส่ายหัว มึงเอารถถังมาวิ่งในป่าเนี่ยนะ เดี๋ยวก็ติดลมตายห่าหรอก อันนี้ผมเติมเอง แต่เชื่อเถอะทหารเราคิดงี้ แต่สิ่งที่น่ากังวลคือ พอมันเอารถถังมาบวกกับโดรนทิ้งระเบิด และการยึดพื้นที่สูงได้ มันทำให้การปะทะแต่ละครั้ง ทหารไทยเราต้องรับตีนหนักมาก ขออภัยที่หยาบ แต่มันคือเรื่องจริง ลองจินตนาการดู เราอยู่ข้างล่าง มันอยู่ข้างบน มันสาดกระสุนลงมาเหมือนฝนตก แถมยังมีรถถังคอยหนุน ยิงตูมตามเข้ามา ทหารไทยเราต้องมุด ต้องหลบ ต้องคลานต่ำเศษดินเศษหินกระเด็นเข้าหน้าเข้าตา เลือดตาแทบกระเด็น แล้วมาถึงจุดพีคกฎเหล็กสี่โมงเย็น มันคืออะไร มันคือข้อตกลงแบบมึนๆ ที่ว่าพอถึงสี่โมงเย็นปุ๊บ ต่างฝ่ายต้องต่างถอย พื้นที่ตรงกลางต้องเคลียร์ เพื่อลดความตึงเครียด แม่ทำเป็นเด็กเลิกเรียนไปได้นะ เฮ้ย เลิกเรียนแล้วแยกย้ายกลับบ้านนะ พรุ่งนี้มาตีกันใหม่นะ แบบนี้แหละ แต่ในความเป็นจริง ช่วงเวลาก่อนสี่โมงเย็นนี่แหละ คือช่วงนรกแตก เพราะต่างฝ่ายต่างจ้องจะชิงความได้เปรียบก่อนหมดเวลา ฝั่งเขมรก็พยายามจะดันเข้ามาให้ลึกที่สุด ฝั่งเราก็ต้องดันออกไปให้ได้มากที่สุด มันคือการวัดใจในช่วง last minute เหมือนฟุตบอลที่บุกแหลกท้ายเกม ใครพลาดช่วงนี้คือเสียพื้นที่ยาว แล้วการลาดตระเวนของเรา โอ้โห
ต้องบอกว่าเสี่ยงตายรายวินาที การเดินลาดตระเวนในพื้นที่ที่ศัตรูจ้องมองอยู่จากที่สูง แถมมีกับระเบิดที่พวกมันฝังไว้ งานถนัดเขาเลยแหละกับระเบิดเนี่ย ทหารไทยทุกย่างก้าวคือเดิมพันด้วยขาด้วยชีวิต เหยียบพลาดคือตุ้ม ไม่ตายก็พิการ พี่น้องครับ ฟังมาถึงตรงนี้ อยากให้รู้ว่าทหารเราไม่ได้สบายนะ ที่เห็นเงียบๆ คือเขากัดฟันสู้อยู่ ไอ้พวกฝั่งนู้นมันก็ขยันหาเรื่องทั้งยั่วยุ ทั้งโชว์ power แต่หารู้ไหมว่า ราชสีห์เขาไม่เห่าหรอกครับ เขาจะกัดทีเดียวให้คอหลุด เดี๋ยว part สุดท้าย ผมจะสรุปให้ฟังว่า แล้วเราจะเอายังไงต่อกับไอ้เพื่อนบ้านจอมจุนจ้านนี้ และเสียงจากทหารหน้างานที่ส่งตรงถึงคนข้างหลัง บอกเลยว่าฟังแล้วน้ำตาจะไหล แต่ไฟแค้นจะลุกโชน ไปลุยกันต่อ part จบ
หัวใจนักรบกับคำถามที่คนไทยต้องช่วยกันตะโกน มาถึงบทสรุปสุดท้ายที่ผมอยากจะกระชากอารมณ์พวกคุณให้ตื่น จากเสียงในคลิปมีประโยคหนึ่งที่กระแทกใจผมอย่างแรง นั่นคือ ทหารไทยทุกคนเฉียดความตายอยู่ตรงนั้นเลยนะ คุณได้ยินไหมคำว่าเฉียดความตายไม่ใช่คำเปรียบเลย แต่มันคือลมหายใจที่รดต้นคอพวกเขาอยู่ทุกวินาที ในขณะที่เรานั่งตากแอร์เล่นมือถือ ทหารไทยที่ตาควายที่อ่านมา เขาต้องนอนกอดปืนในหลุมเพลข้าวกินบ้างไม่กินบ้าง หูคอยฟังเสียงโดรน ตาคอยระวังระเบิด เพื่ออะไร ก็เพื่อไอ้เส้นเขตแดนที่เพื่อนบ้านจอมตะกละมันจ้องจะเขมือบนั่นไง สิ่งที่น่าเจ็บใจที่สุด ไม่ใช่ความเก่งกาจของศัตรู แต่คือความกักของนโยบาย ขออนุญาตวิจารณ์หน่อยเถอะ ทหารหน้างานพร้อมบวก ปืนพร้อม รถถังพร้อม ใจเกินร้อย แต่บางทีคำสั่งมันช้า บางทีต้องรอเจรจา โอ้ย รออะไรครับท่าน พอมันยิงมาเราต้องยิงสวนสิ มัวจะรอสายโทรศัพท์ เพื่อนบ้านมันก็หัวเราะเยาะฟันหลอใส่เราสิครับ มีประโยคหนึ่งที่ทหารพูดว่า ถ้าคุณไม่ได้สู้ในโลกศิลปะ คุณก็ต้องไปสู้ในยุค หนึ่งพันแปดร้อย แปลง่ายๆ คือ ถ้าเราไม่ทันเกมการเมือง ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมโลกสวย เราก็ต้องกลับไปรบแบบดิบเถื่อน ถือมีดวิ่งไล่แทงกันเหมือนคนป่า ซึ่งฝั่งนู้นดูเหมือนมันจะชอบเวคนป่าซะด้วยสิ และขอฝากไปถึงพวกโลกสวยที่บอกว่าแบ่งๆกันไปเถอะพื้นที่นิดเดียว เฮ้ย บ้าหรือเปล่า ตารางนิ้วเดียวก็เสียไม่ได้ บรรพบุรุษเอาเลือดแลกมา จะให้มายกใส่พานให้พวกขี้ตู่หน้าจาเฉยได้ไง ดูสิ่งที่มันทำสิ ขุดรูอยู่ ยึดเนินสูง เอาโดรนมาทิ้งระเบิด นี่มันพฤติกรรมของมิตรประเทศเหรอ นี่มันศัตรูที่จ้องจะแทงข้างหลังชัดๆ บทสรุปสุดท้าย สถานการณ์ตอนนี้บอกเลยว่าเปราะบางมาก เหมือนไม้ขีดไฟที่จ่อถังน้ำมัน เพื่อนบ้านเรากำลังพัฒนาอาวุธ แม้จะดูเหมือนของเล่น แต่ก็ฆ่าคนได้จริง เขากำลังทดสอบความอดทนของเรา และกำลังเช็คบิลว่าไทยจะเอายังไง หน้าที่ของเราคนไทยไม่ใช่แค่ส่งกำลังใจผ่าน Facebook แต่ต้องช่วยกันส่งเสียง อย่าให้ทหารเราต้องสู้อย่างโดดเดี่ยว อย่าให้การเสียสละของพวกเขาเป็นแค่ข่าวคั่นเวลา ทหารเขาบอกว่าขอบคุณที่ให้เขาได้ปกป้องประเทศ โธ่พ่อคุณเอ้ย เราต่างหากที่ต้องขอบคุณพวกนาย จบข่าววันนี้ จำไว้ครับพี่น้อง ชายแดนไทยไม่ใช่ที่เดินเล่นของใคร ใครล้ำเส้นมาก็ต้องเจอดี และฝากถึงเพื่อนบ้านนะ เล่นเหลี่ยมได้เล่นไป แต่ระวังจะสะดุดขาล้มหัวทิ่มบ่อขี้ไม่รู้ตัวนะจ๊ะ สวัสดีครับ
ฝั่งหนึ่งก็เวียดนามปิดทาง แต่ปากก็ยังแข็ง ผู้นำเขมรยังออกมาประกาศว่า ไม่ง้อเวียดนาม เรื่องการเดินเรือออกจากคลองฟูนัน เรามีแผนสำรอง พวกเขาบอกว่าจะใช้เส้นทางใหม่ ลัดเลาะไปทางช่องแคบระหว่างเกาะฟูคูออกกับจังหวัดศรีหนุ ปักหมุดลงล่างเลย ไม่ต้องผ่านน่านน้ำเวียดนาม มั่นใจเหลือเกิน แต่ความจริงคือช่องทางตรงนั้นมันแคบและตื้นเขิน แถมยังเต็มไปด้วยเกาะแก่ง ถ้าเรือสินค้าขนาดใหญ่จะผ่าน มันไม่ใช่เรื่องง่าย แถมยังมีปัญหาภายในที่เน่าเฟะยิ่งกว่าขยะใต้พรม เรื่องการเวนคืนที่ดินเพื่อขุดคลองฟูนันเนี่ย ปัญหาโลกแตก ชาวบ้านที่ต้องย้ายออก ร้องเรียนกันระงมว่า ค่าเวนคืนไม่พอจ่าย ไอ้ที่รัฐบาลจ่ายมาก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะอะไร เพราะมีเจ้าหน้าที่รัฐ มือไว คอยอมเงิน มีการทุจริตคอร์รัปชันกินหัวคิวกันเป็นทอดๆ กว่าเงินจะตกถึงมือชาวบ้านตาดำๆ เหลือแค่เศษตังค์ชาวบ้านก็ไม่ยอมย้าย โครงการก็ล่าช้า เงินก็ไม่มี จีนก็ถอย เวียดนามก็ดัก โอ้โห ชีวิตจะรันทดอะไรเบอร์นั้น สรุปเลยนะครับ กัมพูชาตอนนี้กำลังเล่นบทคนดื้อด้าน พยายามจะไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อขุดคลองฟูนันให้สำเร็จ เพียงเพื่อจะเอาชนะคานเวียดนาม และสนองอีโก้ตัวเอง ทั้งที่ความจริงแล้วปัญหาอุปสรรคมันรายล้อมรอบทิศทาง จากที่จะเป็นคลองเปลี่ยนโลก ตอนนี้ดูทรงแล้วอาจจะเป็นได้แค่บ่อเลี้ยงปลาที่แพงที่สุดในโลก หรือไม่ก็เป็นอนุสรณ์สถานแห่งความล้มเหลว ส่วนพวก hardcore ที่ตะโกนจะเอา บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไปยิงเขาเนี่ย เก็บปากไว้กินข้าวเถอะครับ ขืนยิงไปนัดเดียว รับรองว่าฮานอยจะส่งของขวัญชิ้นใหญ่กลับมาให้ ถึงตอนนั้นอย่ามาร้องหาที่ไทยให้ช่วยนะบอกก่อน จบข่าวภาคสนามวันนี้ครับ ฝากไว้ให้คิด เก่งแต่ปากลำบากตอนวิ่งหนีลูกปืน สวัสดีครับ
หน้าถ้าคุณยังไม่หยุด สิ่งที่บินผ่านหัวคุณอาจจะไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่เป็นวิญญาณของพวกคุณเองที่จะหลุดออกจากร่าง สุดท้ายนี้ฝากถึงพี่น้องชาวไทยทุกคนครับ ตอนนี้ทหารเขาทำหน้าที่ของเขาเต็มที่ เราคนหลังแนวรบช่วยกันเป็นหูเทงตา แต่อย่าถ่ายรูปนะเว้ย ช่วยกันส่งกำลังใจ อย่าไปบั่นทอนกำลังใจเจ้าหน้าที่ งดดราม่าเรื่องการเมืองสักพัก แล้วหันมารวมเลือดเนื้อชาติไทยให้เป็นหนึ่งเดียว ถ้ามันจะรบก็ให้มันรู้ไป ไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใคร และจะไม่ยอมเสียดินแดนให้ใครหน้าไหนทั้งนั้น ใครจะมาแหยม เตรียมตัวจองศาลาวัดรอได้เลย สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปขัดปืน เอ้ย ไปติดตามข่าวต่อก่อน ถ้ามีอะไรคืบหน้า จะรีบมารายงานให้เดือดกว่าเดิมแน่นอน สวัสดีครับ ประเทศไทยจงเจริญ
เดือดเดือดไว้เพียงเท่านี้ ใครสะใจ ใครชอบใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้โลกรู้ว่า ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบเราก็ไม่ขลาด สวัสดีครับ ชื่อที่ตายไปแล้วสัก สี่พัน คน ก็ยังเหลือตัวเป็นๆ เดินแบกปืนอยู่อีก สองหมื่นหกพัน คน แล้วคนพวกนี้กินอะไรครับ กินข้าวครับ ไม่ได้กินอุดมการณ์เคลมโบเดีย เงินเดือนสตาร์ทขั้นต่ำ ตีกลมๆขำๆไป หมื่นห้าพัน บาทต่อหัว คูณเข้าไปสิครับพ่อแม่พี่น้อง สองหมื่นหกพัน คนคูณ หมื่นห้าพัน บาท เดือนหนึ่งต้องใช้เงินเท่าไหร่ ปีหนึ่งต้องผลาญงบประมาณแผ่นดิน หรือเงินส่วนตัวของตระกูลฮุนไปกี่พันล้าน คำถามคือ แล้วเงินมันหายไปไหนหมด อ้าว ก็เพราะวันนี้หน้าตักของคุณเซนมันเกลี้ยงไงครับ กระเป๋าฉีก ไอ้ที่เคยอู้ฟู่จากการฟอกเงิน จากธุรกิจสีเทา จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ จากเว็บพนันที่เปิดกันเกลื่อนเมือง วันนี้มันโดนไล่บี้ โดนอายัด โดนทั่วโลกเขาแบน มันเป็นเรื่องตลกร้ายที่ขำไม่ออกสำหรับฝั่งนู้น เพราะรายได้หลักที่เคยเอามาหล่อเลี้ยงกองทัพส่วนตัว เอามาแจกเบี้ยเลี้ยงให้ลูกน้องเดินตามก้น มันหายวับไปกับตา พอไม่มีเงินจ่าย องครักษ์ที่เคยภักดี มันจะกลายเป็นอสรพิษหรือเปล่า อันนี้น่าคิด คนถือปืนนะครับ ถ้าหิวข้าวขึ้นมา อะไรก็เกิดขึ้นได้ ยิ่งไปกว่านั้น สถานการณ์ตอนนี้คือกัมพูชากำลังเข้าสู่โคม่าทางเศรษฐกิจแบบเต็มสูบ การที่ผู้นำระดับประเทศ ปล่อยให้มีข่าวหลุดออกมาว่า ไม่มีเงินจ่ายทหาร นี่มันคือสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงเข้ม มันแปลว่าระบบการเงินภายในพังพินาศสิ้นเชิง คุณลองคิดดูสิครับ ปกติพวกเผด็จการเนี่ย สิ่งสุดท้ายที่เขาจะตัดงบคือ งบทหาร เพราะมันคือเกราะคุ้มกันตัวเขาเอง แต่นี่ถึงขั้นค้างจ่าย แสดงว่าหมดตูดของจริง ไม่ได้แกล้งจน สรุปง่ายๆใน part แรกนี้ อาณาจักรที่สร้างมาด้วยเงินสีเทา วันนี้พอก๊อกน้ำโดนปิด ท่อน้ำเลี้ยงโดนตัด ความฉิบหายก็มาเยือนหน้าประตูบ้านทันที องครักษ์สองสามหมื่นคน ถ้าไม่ได้เงิน เดี๋ยวคงได้เห็นม็อบถือปืน เดินทวงหนี้หน้าทำเนียบแน่ๆ แค่คิดภาพตามก็บันเทิงแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปตามต่อ part หน้า เรื่องกู้เงิน ไอ เอ็ม เอฟ จะฮากว่านี้อีก
หมดสภาพเสืออาเซียนสู่การเป็นขอทาน ไอ เอ็ม เอฟ มาต่อกันที่ part สองครับ จากเรื่องไม่มีตังจ่ายลูกน้องลามมาถึงเรื่องใหญ่ระดับชาติที่ทำเอาชาวโลกต้องหันมามองและหัวเราะฮึๆในลำคอ นั่นคือข่าวที่ว่ารัฐบาลกัมพูชากำลังวิ่งเจ้นไปเคาะประตู ไอ เอ็ม เอฟ หรือกองทุนการเงินระหว่างประเทศ เพื่อขอกู้เงิน โอ้โหพ่อแก้วแม่แก้ว การที่ประเทศไหนสักประเทศต้องแบกหน้าไปกู้ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยนะแปลภาษาชาวบ้านง่ายๆเลยนะคือ ประเทศเจ๊งแล้วครับ หรือภาษาทางการเขาเรียกว่า ล้มละลายทางการคลัง
คุณเซนครับ ไหนคุยนักคุยหนาว่าเศรษฐกิจโตวันโตคืน ไหนบอกว่าเป็นยุคทอง ยุคทองหรือยุคกรอบ วันนี้ต้องแบกหน้าไปขอกู้เขา แถมการกู้ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ย ไม่ใช่เดินเข้าไปบอกเฮียเฮียขอยืมร้อยล้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้คืนได้นะเว้ย ไอ เอ็ม เอฟ เขามีเขี้ยวเล็บ เขาไม่ใช่โรงรับจำนำปากซอย ถ้าเขาจะให้กู้ เขาต้องเข้ามาล้วงลูกครับพี่น้อง เขาต้องเข้ามากำหนดกติกา มาคุมบัญชี มาสั่งซ้ายหันขวาหัน เรียกง่ายๆว่าเสียเอกราชทางการเงินไปเลย สมมติคุณเซนแกฝันหวานว่าเดี๋ยวได้เงิน ไอ เอ็ม เอฟ มาแสนล้าน จะเอาไปซื้อปืน ซื้อรถถัง เอามาแจก บี เอส คิว ให้หายอยาก ฝันไปเถอะครับ ตื่นครับตื่น ไอ เอ็ม เอฟ เขาฉลาดกว่านั้นเยอะ เขาไม่ให้เอาเงินเขาไปซื้ออาวุธมาข่มขู่ประชาชน หรือเอาไปถลุงเล่นสุรุ่ยสุร่ายแน่นอน เขาต้องดูแผน แผนพัฒนาประเทศ แผนโครงสร้างพื้นฐานที่มันจับต้องได้ ไม่ใช่แผนทิพย์หรือโครงการเคลมโลก ถ้าไม่มีแผนที่ชัดเจน หรือมีกลิ่นตุๆว่าจะเอาไปโกงกิน บาทเดียวเขาก็ไม่ให้ แล้วความฮามันอยู่ตรงนี้ครับ ปกติคุณเซนแกชอบทำตัวเป็นป๋า เป็นนักเลงโต ใครอย่ามาสั่ง แต่พอกลายเป็นลูกหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ เมื่อไหร่ สภาพจากนักเลงจะกลายเป็นลูกไก่ในกำมือทันที จะกระดิกตัวทำอะไรก็ต้องรายงานเจ้าหนี้ ไอเรื่องจะเอาเงินไปสร้างภาพสร้างความนิยมทางการเมืองจบข่าวเลยครับ เศรษฐกิจกัมพูชาจากนี้ไปจะถูกควบคุมโดยต่างชาติโดยสมบูรณ์ ถ้าเขายอมให้กู้นะ และผมบอกเลยนะว่างานนี้ ไอ เอ็ม เอฟ คิดหนัก เพราะเครดิตของกัมพูชาตอนนี้คือติดลบ ภาพลักษณ์ประเทศคืออะไรครับ แหล่งซ่องสุมอาชญากร หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆกลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกดซับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ